อาจารย์ศราวุฒิสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณวาดและท่านผู้ฟังครับ
อาจารย์ครับก่อนหน้านี้เราคาดว่าคือว่านะคาด แต่ตอนหลังก็คิดว่าเออมันคงไม่ใช่ คาดว่าสถานการณ์มันน่าจะรอเพื่อจะเปลี่ยนประธานาธิบดี แต่ตอนหลังเราเห็นแล้วว่าทิศทางคืออิสราเอลเขาก็ไม่ได้รอเขาบุกเข้าไปในกาซาบุกหนักกว่าเดิมอีกช่วงที่โลกกำลังชุลมุนกับการเลือกตั้งโดยเฉพาะข่าวการยิงประธานาธิบดีทรัมป์แต่กลายเป็นว่าในกาซาเข้มข้นขึ้นและยกระดับขึ้นไหมครับอาจารย์
ครับผมช่วงหลังเนี่ยปรากฏว่าปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลก็หนักหนาสาหัสในใน กาซาไม่เฉพาะในรอฟะห์เท่านั้นนะครับก็ทางภาคกลางและภาคเหนือด้วยนะฮะนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วอิสราเอลไม่ยังไม่สามารถที่จะควบคุมดินแดนกาซาได้ทั้งหมดทั้งๆที่อิสราเอลเนี่ยอ้างว่า
ครับ
ขณะนี้เนี่ยมีแต่เฉพาะในรอฟะห์เท่านั้นที่ตัวเองยังไม่ได้สามารถที่จะเข้าไปควบคุม นะแต่ว่าปฏิบัติการที่ผ่านมาที่หนักหน่วงของอิสราเอลเนี่ยนะฮะมันมันเกิดขึ้นทั่วกาซาเลยขณะนี้นะครับ
ครับ
สถานการณ์อย่างนี้เนี่ยในทางหนึ่งเนี่ยหลายคนก็ออกมาพูดนะฮะบอกว่ามันเป็นช่วงท้ายๆของปฏิบัติการนะครับเพราะว่าเพราะว่าอิสราเอลเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็คุยกันนะว่าเขาจะเห็นหันเหความสนใจ
อื ม
ไปยังภาคเหนือของประเทศตัวเองนะหรือทางภาคใต้ของประเทศเลบานอน
ครับ
นะเพื่อที่จะเผชิญหน้ากับกลุ่มฮิสบุลลอฮ์นะฮะพูดง่ายๆก็คือหันไปให้ความสนใจกับสมรภูมิ กับกลุ่มฮิสบุลลอฮ์มากกว่าในดินแดนฉนวนกาซา
ครับ
นะครับแล้วก็กาซาเองเนี่ยนะฮะหลายคนก็ก็คิดว่าขณะนี้กระบวนการเจรจาเพื่อที่จะยุติสงคราม
อืม อืม
เพื่อที่จะแลกตัวแลกเปลี่ยนตัวประกันเนี่ยมันมันก็อาจจะใกล้
ครับ
ใกล้ถึง ความสำเร็จแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าขณะนี้เนี่ยมันยังมีติดปัญหาอยู่แค่นิดเดียวครับคุณวาดครับ
อือฮึ ครับ
ปัญหานั้นเนี่ยก็คือที่ไอ้ฟิลาเดลฟี corridor
อือฮึฮะ
นะฮะ ซึ่งมันก็คือคือเส้นทางพรมแดนระหว่างกาซากับประเทศอียิปต์เนี่ยนะฮะ
ครับครับ
ที่อิสราเอลนำกองกำลังเข้าไปประจำการอยู่ตรงนั้นนะฮะและมันก็เป็นการทำลายข้อตกลงสันติภาพกับอียิปต์ด้วยนะฮะที่ทำกันในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ว่าทั้งสองฝ่ายจะไม่นำกองกำลังและอาวุธทางการทหารเนี่ยเข้าไปในชายแดนระหว่างกันนะแต่ว่าขณะนี้อิสราเอลได้ได้ละเมิดตรงนี้นะฮะแล้วก็ทางฮามาสเองก็ยื่นคำขาดบอกว่าถ้าหากว่าอิสราเอลไม่นำกำลังออกไปจากรอฟะห์ออกไปจากฟิลาเดลฟี corridor เนี่ยนะฮะ
อือฮึ
การเจรจาเพื่อที่จะหยุดยิงเนี่ยก็จะไม่จะไม่ประสบความสำเร็จ นะทางฝ่ายของอิสราเอลเองเนี่ยก็ยึดยังยืนยันที่จะ คงอยู่ตรงนั้นนะครับคือตรงเส้นพรมแดนระหว่างอียิปต์กับกับกาซานะเพราะฉะนั้น
อืม
วันนี้การเจรจาเนี่ยมันก็จะจะ จะหยุดชะงักอยู่ตรงนี้กลายเป็นปัญหาที่ทั้งสองฝ่ายยังไม่ยังไม่สามารถที่จะตกลงกันได้นะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่สำคัญที่เกิดขึ้นใหม่เลยเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ก็คือเรื่องของกลุ่มฮูซี่
อืม เมื่อกี้ผมเกริ่นไปนิดนึงแล้วอาจารย์ครับอันนี้
นะฮะ อืม
อันนี้ อันนี้การโจมตีมัน มัน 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 มันสำเร็จผลตามที่เขา คือเขาส่งโดรนไปแล้วมันก็ไกลอย่างที่เราเคยพูดกันว่า โอ้โห ต้องไปเป็นพันกิโล แต่เขาก็ส่งโดรนไปเป็นพันกิโลจริงๆเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์ แล้วสุดท้ายเทลอาวีฟเป็นไงมั่งครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ สองพัน กิโลฮะจากเอ่อจากเยเมน
สองพัน กิโลเลย โอ้โห
จากเยเมนไปถึงเมืองเทลอาวีฟเนี่ยนะฮะ
<chuckles> ฮะ
สองพัน กิโลนะฮะคือในช่วงต้นของวิกฤตสงครามในกาซาเนี่ย
ฮะฮะ ครับ
เราเห็นความพยายามของกลุ่มฮูซี่ที่จะยิงโดรนยิงจรวดเข้าไปในประเทศอิสราเอลแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ
ฮะ
นะครับหลายครั้งกลุ่มฮูซี่ก็พยายามที่จะลองนะครับแต่ว่าก็ถูก intercept หรือว่าถูกสกัดจาก
สกัดอืม
จากไอ กองกำลังทางอากาศของสหรัฐอเมริกาบ้าง
เออ ครับ ครับไอออนโดมบ้างอะไรบ้าง
จาก ไอออนโดมของอิสราเอลบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถึงประเทศอิสราเอลสักทีนะฮะ
อืม ครับ ใช่มันไปไกลอะจรวด
แต่
อืม อืมอืม
ใช่ครับแต่
อืม
แล้วก็ทางฮูซี่ก็หันมาปฏิบัติการทางทะเลแดง
ฮะ ใช่ฮะอืม
ไปถล่มโจมตีเรือสินค้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอิสราเอลถ้าเป็นส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย
อืม
นะครั้งแรกที่ฮูซี่สามารถที่จะยิงเข้าไปใช้โดรนเนี่ยแหละฮะแล้วก็ไปถล่มในในเทลอาวีฟได้และมีคนตายไปด้วยหนึ่งคน
อืม อืม
บาดเจ็บอีกเกือบสิบคนเนี่ยนะฮะโอ้โหอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยครับ
ครับ อืม
หมายความว่า กลุ่มฮูซี่เนี่ยเขาไม่ได้หยุดพัฒนาเรื่องของโดรนนะ
อาฮะ
ตอนตอนแรกเนี่ยยิงไปมันไม่ถึงแต่ถูกสกัดนะฮะและมันไกลมากนะฮะแต่ว่าตอนนี้เขาพัฒนาโดรนที่สามารถที่จะ
ครับ อืม บินไกลจังเลย
บินได้ไกล
อืมอืมอืม
แล้วก็ หลบเลี่ยงไอ้ไอ้ระบบ
เรดาร์ต่างๆ ระบบต่างๆอืมฮะฮะ
ระบบการป้องกันทางอากาศอะไรต่างๆได้เนี่ยนะฮะ
ใช่ฮะ ครับครับ
โอ้มันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะแล้วจริงๆ
ไม่ใช่เรื่องเล่นจริงๆฮะ ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อถ้าเราย้อนกลับไปดูสงครามเยเมน
ครับ
ที่ซาอุดิอาระเบียร่วมกับสหรัฐอเมริกาโจมตีเยเมนนะฮะ ยู เอ อี ด้วยเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
เราจะเห็นได้ว่าช่วงแรกๆเนี่ยฮูซี่ในเยเมนเนี่ยถูกโจมตีตลอดเลยถูกทิ้งระเบิดถูกกระหน่ำ เอ่ออย่างรุนแรงนะฮะตลอด สามสี่ ปี
ครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าฮูซี่สามารถที่จะพัฒนาโดรนและโดรนของฮูซี่เนี่ย ก็คงจะ ได้รับการถ่ายโอนเทคโนโลยีจากจากประเทศอิหร่านนะอันนั้นก็ก็คงไม่ต้องสงสัยเพราะว่าเขาเป็นพันธมิตรระหว่างกัน
อือฮึ
นะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าฮูซี่เนี่ยพัฒนาและก็ตอบโต้การต่อสู้กับซาอุดิอาระเบียได้ในระยะหลังนะฮะตอนหลังเนี่ยปรากฏโดยเฉพาะยิ่งในปี สองพันสิบเก้า เนี่ย
ครับ
ฮูซี่สามารถที่จะใช้โดรนเข้าไปถล่ม ไอ้โรงงานน้ำมันของประเทศ ซาอุดิอาระเบียได้
อือฮึ
โอ้โหตอนนั้นเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่มากกลายเป็นกลายเป็นเรื่องที่ซาอุดิอาระเบียห่วงกังวล
ครับ
ซึ่งมันเกิดขึ้นท่ามกลางการป้องกันของสหรัฐอเมริกาในซาอุดิอาระเบีย
อืม
นะเช่นการฮูซี่เนี่ยได้นำโดรนแล้วก็จรวดเข้าไปยิงถล่มใน ยู เอ อี
ครับ
โอ้โหทั้งสองประเทศนี้เนี่ยเห็นถึงความน่ากลัวของฮูซี่ทันทีเลยฮะ
อืม ๆ ครับ ๆ
แล้วท้ายที่สุดนำไปสู่การพูดคุยเจรจากับฮูซี่
อืม
ทุกวันนี้สงครามระหว่างซาอุดิอาระเบียกับเยเมนจบแล้วครับ
อืม ฮึ ๆ
นะอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเลยแต่ว่า
ครับ อาอาจารย์อืม
อันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยอาจจะแตกต่างออกไป
ๆ อืม ครับ
นะครับก็คือเอ่อมันอาจจะเป็นได้ทั้งสองทาง
อืม
อิสราเอลอาจจะเห็นถึงศักยภาพของไอ้พวกขบวนการ non-state actor กลุ่มติดอาวุธเหล่านี้นะฮะแล้วก็
ครับ ครับ
คิดได้ว่ามันไม่คุ้มกันที่จะไป ไปเผชิญหน้ากับไอ้กลุ่มต่างๆเหล่านี้เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอิสราเอลจะเกิดความเสียหายจะถูกถล่มโจมตีแล้วถ้าเทียบระหว่างเยเมนกับอิสราเอลเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลยในเรื่องของ เอ่อการพัฒนาหมายถึงว่าประเทศอิสราเอลเนี่ยเขาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว
ครับ
โอ้โหเป็นประเทศที่มีความทันสมัยเอ่อใครๆก็ต้องการที่จะเข้ามาลงทุน
อืม ครับ
นะเป็นประเทศเอ่อของไอ้พวกสตาร์ทอัพทั้งหลายอะไรต่างๆเนี่ย
อา ครับ ครับ
นะเหมือนกับ ยู เอ อี เหมือนกับซาอุดิอาระเบียโอ้โหมันพัฒนาไปไกลมาก
ครับ
แต่เยเมนเนี่ยมันคือชนบทมันคือประเทศที่ถูกทำลายจากสงครามมานานแล้ว
ๆโอ้โฮ ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่คุ้มกันนะที่จะไปเผชิญหน้ากับไอ้กลุ่มขบวนการต่างๆเหล่านี้
ครับ
อิสราเอลอาจจะคิดได้ว่าเอ้ยเผชิญกับกลุ่มต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมันไม่ได้ละนะยังไงต้อง
มันมัน อืม
ต้องหาทางที่จะ ไม่เผชิญหน้า
ครับๆ
วิธีการหนึ่งเนี่ยก็คือการหยุดทำสงครามในดินแดนฉนวนกาซา
อา ครับ
แต่ว่ามันก็มันก็เป็นไปไม่ได้ไม่ได้ง่ายๆ
โอ้ ครับ อืม
แต่ว่าอีกอีกทางหนึ่งก็คือว่าโอ้โหขนาดนี้เนี่ยอิสราเอลเสียหน้ารุนแรงเลย
ครับ อา ครับ
นะคือแต่ก่อนเนี่ยอิสราเอลมีมีสิ่งที่เรียกว่า deterrence
ครับ
คือคือการปราบการป้องปรามนะคือถ้าใครมาทำอิสราเอลเนี่ยโอ้โหอิสราเอลเอาหนักเลย
ครับ อืม
นะฮะเล่นงานหนักเลยถ้าเราย้อนกลับไปในปี
อืม
สองพันหก เราเห็นฮิสบุลลอฮ์ไปปฏิบัติการในอิสราเอลเนี่ยอิสราเอลเอาหนักเลยเอาฮิสบุลลอฮ์ทำให้เลบานอนเนี่ยกลายเป็นสงครามเพลิงที่วันนี้ยัง ยังไม่สามารถที่จะ ฟื้นตัวมาจากความเสียหายที่มันเกิดขึ้นในสงครามปี สองพันหก ได้นะแต่ว่าวันนี้เนี่ย
อืม
อิสราเอลอาจจะพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อิสราเอลอาจจะโอ้โหโต้กลับเอาคืนอย่างรุนแรงเลยและตรงนั้นอาจจะเป็นการยกระดับสงครามให้มันให้มันรุนแรงมากยิ่งขึ้น ในตะวันออกกลางนะอย่าลืมว่าขณะนี้เนี่ยไม่มีใครกลัวอิสราเอลไม่ใช่เป็นประเทศที่น่าเกรงขามอีกต่อไป
อืม อืมฮึฮึฮึ
ฮามาสเข้าไปโจมตีถึงประเทศอิสราเอล
ครับ
ล่าสุดก็คือประเทศอิหร่านเนี่ยยิงจรวดเข้าไปเป็นร้อยๆลูกนะฮะแล้วก็เข้าไปตกในฐานปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลบางส่วนด้วย
ครับอืม ครับ
นะแล้วล่าสุดเนี่ย ทางกลุ่มฮูซี่ก็ เอาโดรนเข้าไป
อ่า
ก่อนหน้านี้กลุ่มกองกำลังติดอาวุธในอิรักเนี่ย เข้าไปถล่มโจมตีเมืองท่าของอิสราเอลก็คือเมืองไฮฟา
ครับ
โอ้โหวันนี้กลายเป็นสถานการณ์ในประเทศอิสราเอลเนี่ยไม่น่าไว้วางใจแล้วครับคุณวาดครับ
ใช่อาจารย์ คือลองนึกภาพว่าคนอิสราเอลคนในประเทศเขาซึ่งเขาเคยมั่นใจว่าระบบระบบของเขาโอ้โหสามารถป้องกันขนาดจรวดนอกโลกยังป้องกันได้นะอาจารย์นะแต่มันป้องกันโดรนไม่ได้อะสิอาจารย์ทีนี้ปกติการรบนอกแบบมันอาจจะเป็นการหรือจะเรียกว่ารบแบบกองโจรอะไรก็ตามเนี่ยอาจจะไม่ตั้งรับหรือว่าใช้แบบระเบิดพลีชีพหรือก็ตามเข้าไปโจมตีหรือใช้จรวดเนี่ยคือเขาก็พัฒนาการป้องกันขึ้นมาได้เสร็จสรรพทั้งการข่าวหรือว่าไอออนโดมต่างๆแต่ไอ้โดรนที่มันมุดได้อย่างที่เราทราบแล้วโอบินไกลระดับสองร้อยกิโลเนี่ยมันเพิ่งเห็นคราวนี้อาจารย์แล้วถ้าโจมตีไปได้แน่นอนทั้งประเทศอิสราเอลก็ตกในความเสี่ยงขณะเดียวกันด้านเหนือคือด้านทางนี้เนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นฮามาสเนี่ยศักยภาพเขาน้อยกว่าอย่างที่เราทราบแต่พอเป็นฮูซี่หรือว่าเป็นฮูตีเนี่ยเขาสามารถทำในสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นมานี้ขณะที่ด้านเหนือฮิสบุลเลาะห์ก็มีจรวดอีกเป็นแสนลูกที่จะบุกเจาะเกราะ
ใช่ครับ
ไอรอนโดมได้คือถ้ารบกันจริงๆอิสราเอลอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ลบสองด้านสามด้านมันมันมันโอกาสเสี่ยงที่ประเทศเขาจะเผชิญวิกฤตการณ์แล้วก็เละลงไปเนี่ยมันมีสูงมากในขณะเดียวกันอาจารย์ครับอเมริกาเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนหน้าคือถ้าคุณทรัมป์เราถามอยู่ตลอดว่าจะมีการเปลี่ยนประธานาธิบดีประเมินยังไงอาจารย์บอกว่าคุณทรัมป์อาจจะเป็นบวกกับสถานการณ์ตะวันออกกลางมากกว่าแน่นอนเป็นบวกกับกับทาง รัสเซียกับยูเครนมากแน่ๆตรงนั้นสงบแต่ว่าตรงนี้คุณทรัมป์ก็ประกาศว่าเขาจะสนับสนุนอิสราเอลมากขึ้นแต่ขณะเดียวกันเขาก็จะไปโฟกัสกับจีนก็ยังไม่รู้ว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงแน่อาจารย์ประเมินภาพทั้งหมดยังไงขณะเดียวกันไอ้ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นมันก็เข้มข้นขึ้นซะด้วยครับอาจารย์ครับ
ครับเอ่อเอ่อโฆษกของ ไอ ดี เอฟ ก็เพิ่งออกมาพูดนะครับคุณว่า
อืมอืมอืม
นะฮะล่าสุดเนี่ยเขายอมรับแล้ว
อืม
วันนี้เขายอมรับว่าอิสราเอลกำลังเผชิญกับ
อืม
ศึกหลายด้าน
อืม
นะฮะแต่ว่าเขาเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องของการที่เขากำลังเผชิญกับ
ฮะ
non-state actor
อืม
นะเขาบอกว่าโอ้โหเขาเขามีศึกไม่ใช่เฉพาะกับฮามาสนะ
ฮะ
กับฮิสบุลลอฮ์ด้วยกับกองกำลังติดอาวุธในซีเรียแล้วก็ประเทศอิรัก
ครับ ครับ
รวมถึงกลุ่มฮูซี่แต่ว่ามารร้ายใหญ่ในสายตาของอิสราเอลก็คือประเทศอิหร่าน
อืม
นะฮะนี่คือนี่คือสิ่งที่ไอ
ฮะคนที่อยู่เบื้องหลังอืม
ดีเอฟ ออกมายอมรับครั้งแรกเลย
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเราคุยกันตั้งนานแล้วนะ
ใช่อาจารย์ครับครับ
เอ่อเรื่องนี้เอ่อ
ฮะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเอ่อผมคิดว่า วันนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาก็กำลังเข้าสู่การเปลี่ยนผ่าน
อือฮึ
จะมีการ เลือกตั้งประธานาธิบดี
ครับ
ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นขณะนี้ก็คือว่าทาง ทางเนทันยาฮูเนี่ย กำลังรอ
อืม
หน่วงเวลานะหน่วงเวลาเพื่อที่จะรอการเลือกตั้ง ที่จะเกิดขึ้นครั้งหน้าในสหรัฐอเมริกา
ฮะ
คือเขาหวังว่าถ้าโดนัลด์ทรัมป์กลับมาเนี่ย
ครับ
เขาจะมีแต้มต่อ
อืมอืมเขาสนิทกัน
โดนัลด์ทรัมป์จะเข้ามาช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่
ใช่ใช่เขาสนิทจริงอาจารย์เขาไม่ค่อยสนิทกับคุณไบเดนช่วงหลังๆอาจารย์ผมขอคั่นในวิทยุก่อนแต่ว่าผมขอต่อในออนไลน์ให้จบประเด็นนี้นะครับอาจารย์ครับ
เออ เออ ครับ
ไปต่อเลยครับคือเป็นที่ทราบกันสำหรับคนที่ติดตามข่าวต่างประเทศว่าท่านเนทันยาฮูเนี่ย เอ่อแม้แต่ท่านกับท่านปูตินก็สนิทเพราะว่าตอนที่เกิดสงครามยูเครนท่านเนทันยาฮูทำตัวเป็นกลางคือไม่ประนงประนามแต่ขณะเดียวกันกับคุณทรัมป์เนี่ยก็เก่าก่อนก็หนิดกันดีหมายความว่าคุยกันรู้เรื่องมากแล้วล่าสุดไอ้แนวทางที่ ที่อเมริกาอยากจะให้เขาเขาหยุดเพราะว่าในประเทศเขามีประท้วงอย่างที่เราเกาะติดเราทราบแล้วมันเสียคะแนนไปที่ไบเดนคือคนอาจจะไม่ไปเลือกหรือไปเลือกแล้วไม่ได้เลือกไบเดนถึงอาจจะไม่ได้ไปเลือกทรัมป์ก็ตามถ้าคะแนนแพ้ใน swing state ก็อาจจะแพ้ชนิดแบบล้มกระดานได้ก็พยายามจะเบรกแต่ว่าคุณเนทันยาฮูก็ไม่ยอมให้เบรกอย่างที่เราทราบกันทีนี้พอเกิดเรื่องคุณทรัมป์และคะแนนเป็นต่อแล้วจะถูกยิงเนี่ย ดูเหมือนเขาก็รออย่างอาจารย์ว่าว่าเอ๊ะคุณทรัมป์เองก็ตอบรับว่าเขาจะสนับสนุนอิสราเอลมากขึ้นแต่ตอนนั้นเราประเมินกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองว่าคุณทรัมป์อาจจะคุยง่ายกว่ากับตะวันออกกลางอาจารย์ประเมินยังไงต่อสัปดาห์ต่อสัปดาห์เลยครับอาจารย์ครับ
ใช่ใช่ใช่ครับคือคือเอ่อผมยังไงเสียเนี่ยอันนี้เป็นความคาดหวังของเนทันยาฮูนะเพราะว่าเพราะว่าเคยเคยเคยมีตัวอย่างมาแล้วนะฮะในช่วงที่ทรัมป์
เออ ครับ
เป็นประธานาธิบดีเนี่ยปรากฏว่าทรัมป์เนี่ยประกาศให้เยรูซาเล็ม
เป็น
เป็นเมืองหลวงของอิสราเอลคือประกาศยอมรับ
อ่าย้ายย้าย ใช่แล้วก็ย้ายสถานทูตอะไรตอนนั้นอืมครับครับ
อย่างเงี้ยโอ้โห อันนี้มันชัดเจนเลย นะเป็นสิ่งที่ อิสราเอลต้องการเนทันยาฮูต้องการรัฐบาลฝ่ายจัดของเขาต้องการมาก
แรงมากอืมอืม ครับ ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่สั่งการให้มีการปฏิบัติการสังหารนายพลกอเซมสุไลมานี
สุไลมานีอืมครับครับอืมอืมที่อิหร่านของอิหร่านที่อิรักครับ
นะครับ มันเห็นชัดเจนว่าว่าโอ้โหทรัมป์เนี่ยเข้าข้าง เนทันยาฮูชัดเจนนะแต่ว่าในอีกทางหนึ่งเราที่เราไม่ค่อยสังเกตก็คือว่าในยุคสมัยของทรัมป์เนี่ย
ครับ
ถึงอย่างไรเสียเนี่ยปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่ทำสงคราม กับใครง่ายๆ
อืมอืมอืมฮะ
นะคือแม้แต่อิหร่านเองอิหร่านยิงขีปนาวุธเข้ามาโจมตีฐานทัพของสหรัฐอเมริกาในอิรักในซีเรียเนี่ยนะฮะ
ครับ
หลังจากเหตุการณ์สุไลมานีเนี่ยปรากฏว่าโอ้ตอนนั้นโลกกลัวมากเลยว่าโอ้ยตอนสงครามมันจะเปิดแน่นอนเลยสหรัฐอเมริกาต้องเอาคืนแน่นอนปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาเงียบ
อืม ใช่ มันคง แย่แล้วอืมอืม ครับ เงียบ
ตอนนั้นตอนนั้นยุคของทรัมป์นะฮะ
ใช่ ใช่ฮะใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่าทรัมป์ไม่ไม่ไม่ต้องการทำสงครามและไม่ต้องการยกระดับสงครามเขาเป็นนักธุรกิจฮะ
จริงฮะ ฮะฮะเขาเป็นพ่อค้าใช่ฮะฮะ
เออเขาเป็นพ่อค้าเขารู้ดีว่าว่าการทำสงครามเนี่ยมันมันส่งผลเสียหายอย่างไร
ครับ อืมอืมอืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยทรัมป์เนี่ยเขาเอ่อค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับ กับจีนและก็กรณีของรัสเซียนะฮะคือแล้วล่าสุดเนี่ยเขาก็ออกมาพูดนะฮะทรัมป์นะครับว่า
อืมอืมอืม ฮ่าฮ่า ใช่เขาจะโฟกัสที่จีนอืมอืม
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะหยุดสงครามด้วยโทรศัพท์
อ่าใช่ล่าสุดเลยฮ่าฮ่า
เออ ให้โทรศัพท์เท่านั้นแหละหยุดสงคราม
จะยกหูไปหาเซเลนสกี้ยกหูหาคนนู้นคนนี้ใช้โทรศัพท์หยุดโทรหยุดหยุดสงครามโอ้เขาเก๋นะอาจารย์ฟังแล้วได้ใจจริงๆเออ
เออเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าทรัมป์จะโอ้โหเป็นเป็นเอ่อเป็นผู้นำที่ คือคาดคาดเดาเอาเราอะไรได้ยาก
ยากใช่ฮะ
อ่าแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คาดได้ได้แน่นอนก็คือว่าเขาไม่ต้องการเห็นสงครามแล้วเราก็ไม่เห็นในยุคของเขาที่เขามีอำนาจเนี่ย
อื ม ครับ
เขาจะเอ่อเอ่อทำเรื่องที่นำไปสู่การทำสงครามคือมันไม่เกิดสงครามในยุคของเขา
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
นะฮะแล้วใครก็ตามที่ต้องการที่จะที่จะให้สหรัฐอเมริกา เอ่อทำโน่นทำนี่ให้ปกป้องคุ้มครองให้เนี่ยนะฮะต้องจ่ายเงินมา
ครับ ใช่ใช่ใช่เขาพูดถึงไต้หวันล่าสุดนะอาจารย์นะต้องจ่ายค่าคุ้มครองโอ้โหอาจารย์ฟังแล้วเหมือนจะกับแบบตายแล้วจ่ายค่าคุ้มครองให้ให้ให้พี่ใหญ่ให้เหมือนมาเฟียเลยอาจารย์อันนี้เราฟังบทพูดง่ายๆแต่อาจารย์ครับด้วยเหตุนี้หรือเปล่าความที่ประธานาธิบดีไม่เอาสงครามตายมาหลายคนแล้วนะครับอาจารย์อันนี้ผมถามแบบทฤษฎีสมคบคิดตรงๆคือเราจำได้คุณ
นี่ คือวิธีใช่ นะ
เจ เอฟ เค กับสงครามเวียดนามหรือแม้แต่วิกฤตคิวบาที่เป็น missile ตอนนั้นก็เคลียร์กันจบคือคือคุณ เจ เอฟ เค เขาก็ไม่อยากจะเอาสงครามสุดท้ายถูกยิงแน่นอนว่ามันอยู่ในระหว่างสงครามเวียดนามก็สงครามเวียดนามก็เดินหน้าไปอย่างที่เราทราบอีกเป็นยาวๆใหญ่ๆเหยียดๆไป คุณทรัมป์เองเนี่ยรอบที่แล้วอย่างที่อาจารย์ตั้งข้อสังเกตแต่พอเอาเรื่องนี้มาแล้วอดถามถึงทฤษฎีสมคบคิดไม่ได้จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้แต่ว่า แต่ว่าอาจารย์มันเราเคยผมเคยถามอาจารย์ว่ามีใครอยากได้สงครามอาจารย์บอกว่า คุณเนทันยาฮูเนี่ยอยากรบเพื่อจะลากให้สถานภาพตัวเองเนี่ยยาวขึ้น อันนี้เราก็ดูกันอยู่ดังนั้นอาจารย์มันจะไปยังไงต่อกันแน่ครับ
อืม เอ่อผมผมผมคิดว่าเอ่อขณะนี้เนี่ยเอ่อ อิสราเอลก็คงจะ เอ่อประเมินนะแรงกดดันต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ
อืมอืม
ไม่เฉพาะเฉพาะแต่สหรัฐอเมริกาอ่าคือคือวันนี้เนี่ยความชอบธรรมเอ่อ ของอิสราเอลในสายตาของประชาชนคนอเมริกันเนี่ยมันมันเสียหายไปมากแล้วนะฮะ
ครับ
วันนี้เอ่อถ้าใครที่สนับสนุนสงครามใครที่สนับสนุนอิสราเอลเนี่ย
อืม
เอ่อผมคิดว่าอาจจะสูญเสียคะแนนนิยมด้วยซ้ำไปนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเอ่อเราเห็นศาลโลกออกมาล่าสุดตัดสิน
อืมฮ่าฮ่า
ว่าอิสราเอลเนี่ย ผิดกฎหมายระหว่างประเทศในการเข้าไปยึดครองดินแดนของชาวปาเลสไตน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวสต์แบงก์
อืม ครับ ที่เวสต์แบงก์ครับ อืม
นะฮะ
อืมอืม
อันนี้ศาลศาลโลกออกมาตัดสินเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมคิดว่าไอ้แรงกดดันต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ อิสราเอลเนี่ยต้องคิดหน้าคิดหลังโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของ สิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดก็คือฮูซี่เนี่ย
ฮะ
ได้ ได้ ยิง หรือใช้โดรนเนี่ยเข้าไปถล่มในเทลอาวีฟเนี่ยตรงนี้มีผลอย่างมาก
อืมโดรนตัวนี้อืมอืม อืม นั่นสิ
ในทางการเมืองภายในของประเทศอิสราเอลฮะ
ต้องคิดหนักอ่ะใช่อืม
คุณวาดครับวันนี้ผมคิดว่าเนทันยาฮูถูกกดดันแน่ๆ
ห้า
ให้ต้องลาออกจากจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะว่า
โอ้ มันไม่ปลอดภัยนะอาจารย์ประเทศชาติไม่ปลอดภัย
เอออันนี้กลายเป็นประเรื่องใหญ่นะฮะ
อืมใช่ใช่อาจารย์
ถูกอิสราเอลถูกยิงเข้าไปเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าสิ่งที่เราน่าจับตามองก็คือว่าการเมืองภายในของอิสราเอลเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร
โอ้ ครับ อืม
อนาคตของเนทันยาฮูจะจะอยู่อยู่ได้ยาวอีกนานแค่ไหนนะฮะผ้มคิดว่าคงไม่ยาวแล้วแหละ
อืมอืมอืม โอ อ่า
นะถ้าถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
โอ้ ครับ ครับ แหมมันเป็นเงื่อนไขใหม่ที่สร้างที่ที่เกิดขึ้นน่ะ คือเป็นเงื่อนไขใหม่ที่เกิดขึ้นเพราะว่า
ใช่
เทลอาวีฟถูกโจมตี แล้วคนอิสราเอลไม่ปลอดภัย โอ้ เรื่องใหญ่จริงๆ ขณะที่อเมริกาก็มีความเปลี่ยนแปลง ในขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทรัมป์กับผู้นำโลกในหลายๆจุด กับคุณไบเดนกับผู้นำโลกหลายๆจุดก็เปลี่ยนหน้าไป เอ่อ ขณะเดียวกันก็กับไต้หวันเองก็ความไม่สนิทกันอีกต่อไปเท่าไหร่แล้วต้องจ่ายค่าคุ้มครองอาจารย์ฟังแล้วมันดู
ใช่ใช่
โอ้มันดู
ใช่ครับ
มันมีหลายเงื่อนไขที่เป็นตัวแปรมันไม่มีตัวไหนหยุดนิ่งเลยนะครับ โอ้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราคุยกันต่อครับอาจารย์สัปดาห์ต่อสัปดาห์จริงๆกราบขอบพระคุณอาจารย์ศราวุฒิอย่างสูงครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับยินดีครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า Smile Thailand